สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเด้อครับพ่อพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆพอดีนะครับแอดกับป้าพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองซึ่งเมื่อนี้เนี่ย มาตามตัวเลขของช่างปั้นพญานาค เมื่อนี้แห้งฝันดีคักครับเมื่อนี้ก็ได้ เออเมื่อนี้แห้งจังคักฝันน่ะเออพ่อพี่น้องเดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งมาในส่วนของช่างปั้นพญานาคนี่ เพิ่นสิฝันไว้จังไดซึ่ง ตัวเลขที่เพิ่นได้แล้วนี่ความฝันเพิ่นยังสิเป็นเลขตัวเก่าบ่คือสิจังไดคือแม่นสร้างหลายคนจังแม่นผู้ใดฝันอันนี้ก็บ่แน่ชัดคือกันแต่ว่าคันเป็นแม่ดวงฝันนี่ก็ คอยพินิจพิจารณาเบิ่งหือเป็นอีกผู้อื่นฝันนี่เพิ่นได้เลขเพิ่มเติมขึ้นมาหือว่าเพิ่นซื้อเลขตัวใดเพิ่นแล้วค่อยมาฝันหือเสียงเลขตัวใดสินะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไก่มื้อนี้ก็มาเบิ่งความคืบหน้านำกันครับในส่วนของ พญานาคนะครับโอ้มาบัดนี้งามแล้วอลางช่างเลยครับพ่อพี่น้องครับอ่าตัวฟังนี่เกือบสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ในประมาณแปดอ่าหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับผู้เพิ่นฝากลูกแก้วมาเฮ็ด มาใส่อ่าสังวานพญานาคนี่เพิ่นก็ฝากมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสร้างกำลังสิติดลูกแก้ว อ่าในส่วนเกศพญานาคด้านนี้ก็ เรียบร้อยเบิดแล้วแผงเพิงอีหยังกับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยตอนนี้มันอีหยังนี่คือปูนเต็มรถอยู่สิเฮ็ดอีหยังนี่
ปูนเพิ่นเอามาฉาบไหมครับ
โอ้เสียวมาฉาบ
ครับเพิ่นจะฉาบฝ้า
ฉาบฝ้าพร้อม
ครับ
โอ้เพิ่นสิฉาบฝ้าพร้อมเด้อครับพ่อพี่น้องครับนี่
เพิ่นสิเอาพระมา ครับเพิ่นสิเอาพระมาไหมครับ
โอ้เพิ่นสิเอาพระประธานมา องค์จำลองปูมามาตั้งไว้นี้ เพิ่นก็เลยอยากฉาบฝ้าก่อน โอ้นะครับแต่ว่า ฉาบฝ้าก็อย่าลืมฝันสู่ฟังในเด้อ ครับผม อ้าว เอาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ นี่ครับงามบ่บัดนี้ครับพ่อพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนี่แหละครับแรงศรัทธาของ เอฟ ซี ทุกบาททุกสตางค์ช่วยกันทำองค์ปู่พญานาคองค์ปู่มุจลินจนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็คอยเบิ่งว่าเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวสิงามซ้ำใดนะครับซึ่งอ่าองค์ฟังนี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่แต่ว่าองค์ฟังพุ่นนี่กำลังเริ่มติดเกตครับแต่ว่าฟังนี่ติดเกตแล้วแล้วล่ะอ่าเหลือแต่แผงหลังครับพ่อพี่น้องครับงามบ่ครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตอ่านไล่ซื้อแผ่นทองจังหน่อยเด้อครับอ่าผู้ที่เพิ่นเฮ็ดบุญแผ่นทองมากก็อีกบ่กี่คนนะครับอดสาฟังเด้อพ่อพี่น้องครับเออคันผู้ใด นั่นก็ฟ้าวก็ลูดผ่านไปจังหน่อยครับอ่าค่อยไปฟังความฝันโลดก็ได้ อ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาผู้แรกก็คือ คุณกินกรานห่วยคือวางสั่นเอาไหมเด้อ คุณกลิ่นการบุญเทศคุณสมพรเจนงาน คุณพรนิพาลดาวันนางป้อมดีเหมือน อ่าคุณสศิธรทองธรรมคุณเบญจวรรณผิวผ่อง คุณบุญเลิศผิวผ่อง คุณ พุทธิมนผิวผ่องคุณธีรศักดิ์ อ่ พึ่งฉันเทีย อ่าคุณปฏิพัฒน์ อินทรกานนท์คุณชวีวัน อ่า เรียวประภัย อ่าแล้วก็ คุณราวุธสายแก้ว คุณสุพัฒสุดาสายแก้วครับ อ่าครับผมนี่ก็คือไล่ซื้อไล่น้ำผู้ที่ฝากแอดเป็นสะพานบุญเฮ็ดบุญแผ่นทองมาน้ำกันสลับมือนี่นะครับกับบ่หลายคนนะครับเดี๋ยววันนี้กติพาขึ้นไปเทิงๆอ่าไปเว้ากับสร้างปั้นพญานาคว่ามี อ่าส่วนใดที่ต้องเฮ็ดต่อไปนะครับ กับบ่แม่นว่าปั้นแต่พญานาคหรอกครับในส่วนของอ่าหลังโค้งหลังคาหรือว่าสิเป็นมุกเป็นอีหยังเพิ่นก็ยังบ่แล้วจักอย่างดอกแต่ว่าตอนนี้แอด อ่าพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดในส่วนนี้ซังก่อนอ่าหรือว่ามีจตุปัจจัยก็สิค่อยเฮ็ดไป แต่ว่าในส่วนของพื้นที่แถวนี้เพิ่นอยากถมถมหินครับ เออเพิ่นอยากถมหินถมดินเพราะว่าอันนี้ก็เป็นพื้นพื้นเดิมตั้งบ่เคยได้ถมจักเทื่อ นะครับเพิ่นว่าที่ อ่าถมดินแล้วก็เทคอนกรีตว่าซั่นอ้อมอ่า ศาลปูอยู่นี่เนาะศาลปูมุจลินศูนย์ศาลปูอนันตนาคราชว่าซั่นนี่ครับเพิ่นสิถมอ้อมนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าอย่างนั้นแล้วก็ฝากบอกบุญ เอฟ ซี เด้อผู้ใดยังบ่เคยอ่าถมดินอ่าในวัดในว่านะครับหรือว่าผู้เคยถมแล้วอยากถมอีกอ่า ก็เรียนเชิญครับพ่อพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวพายางอ้อมเบิ่งจักหน่อยทั้งหลังเพิ่นก็ติดเกตแล้วครับนี่ครับอ่าติดไปแล้ว ฟังทั้งพี่องค์ทั้งพี่ก็กำลังเริ่มครับกำลังเริ่มติด เดี๋ยวจังหน่อยก่อนสิขึ้นไปถามสร้าง ว่าสร้างเพิ่นฝันหยังเดี๋ยวพายางเบิ่งซะก่อนอย่าฝ่ารำคาญเด้อพ่อพี่น้องครับผมขออนุญาตบอกบุญ เอฟ ซี ผู้มีจิตศรัทธาจักหน่อยผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็อยากเห็นว่ามีความคืบหน้าไปจังใด อ่า จตุปัจจัยคือโอนไปแล้วความคืบหน้าคือว่าไปหน้ามาหลังพันธิว่าอันนี้ก็ทายถ้ำสู้กันเบิ่ง อ่าในส่วนนี้เพิ่นอยากถมดินเด้อพ่อพี่น้องครับ เพิ่นอยากถมหินอยากถมดิน อ่านี่ครับ เพราะว่า ขันบ่ถมมันก็เปลี่ยนจังซี่แหละครับมันบ่สามารถที่เทคอนกรีตได้ อ่าสำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าภาพในส่วนถมดินนะครับผู้ใดสิถมจักรถหรือว่าหลายคนร่วมกันเป็นรถหนึ่งจังสิก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเด้อพ่อพี่น้องครับ โอ้สร้างกับฟ้าวติดเกียรติยังไง นะครับกะสิแล้วใส่ออกพรรษาว่าซั่นว่ากะสิได้เฉลิมฉลองว่าซั่น อ่าผู้ฉาบฟ้ากับฉาบซ้อยกันครับพ่อพี่น้องเกี่ยวคอดกันเข้าไป เอองวดที่มานี่ผู้ใดติดเกียรติต่อเกียรติองค์ปู่มุจลินองค์องค์ปู่นาคราช อ่าหรือว่า ในส่วนของผู้ใดเฮ็ดบุญแผ่นทองก็ให้ได้โชคได้ชัยน้ำกันงวดนี้ก็ได้ถึงบ่ถือกับทางวัดหรือได้ตัวเลขตัวเบอร์มาจากทางอื่นก็ให้ได้โชคได้ชัยครับ อ่า บ่แม่นว่าติถือเลขแต่น้ำทางวัดทางอื่นได้มาแต่ไสก็ให้ได้โชคได้ชัยเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานโชคลาภเงินทองสู่สิ่งสู่อย่างเด้อให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆประสบแต่สิ่งดีๆครับพ่อพี่น้องครับ สิ่งบ่ดีใดๆจะได้เกิดบังเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนแฟนช่องของบุญพารวยบุญพาโชคสุขุสุคนเด้อครับเอาตามมาบัดนี้ครับ เว้าโดนเติบแล้วส่งสิเก็บข้อบาดนี่อืม นั่น แม่ดวงกำลังนั่งจมอยู่ครับตอนนี้ครับ อืมแม่ดวงกำลังนั่งจมอยู่แม่ดวงฝันแม่นนะครับช่างปั้นพญานาคตอนนี้กำลังเฮ็ดแผง เฮ็ดแผงองค์ปู่มุจลินองค์ปู่ อ่า องค์ปู่ อานันตนาคราชเนาะ นี่ครับอันนี้แค่เกตนะครับเด้อนี่เกตเพิ่นกับปั้นเกตอ่ามี เอฟ ซี โอนจตุปัจจัยมาเพิ่นกับมาปั้นเกตคอยติดคอยต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าแอดก็บอกตลอดว่าค่อยเฮ็ดไป ได้มือละบาทก็ติดมือละเกตมือละใดก็ว่ากันไปอืม
สีพญานาคตัวนี้ก็สิ พ่อครบมือนี่ละ
โอ้โอ้สิครบแล้วบ่เอาได้นับเก็บได้พร้อมบ่
บ่คีบตัวคีบคีบคีบหลังจ้ะ
โอ้ตรงคีบเนาะโอ้ตรงคีบที่พ่อแล้ว
คีบหลังก็จ้ะคีบหลังก็ครบครบ
คลิปหลังเหรอครับ
อืม
มือนี่ละเฉพาะตัวนี้ได้จ้ะ
ครับผม
แล้วก็เหลือตัวนี้อีก
แม่หยังคือมีน้ำมันในไวตาท่าน้ำนี่น้ำมันนี่หยังนี่
น้ำน้ำมันในดีเซลจ้ะใช่จ้ะ
ว่า โอ้น้ำมันดีเซล
ถ้าถ้าแบบถ้าแบบอะครับบ่ได้ติดบ่
จ้ะถ้าแบบจ้ะ
โอ้น้ำมันดีเซลไว้แต่ท่าแบบครับพ่อพี่น้องนี่ครับ
จ้ะ มันจังสิบ่
โอ้มีขั้นตอนการเฮ็ดหลายรูปแบบ
คีบ จ้ะ
ก็ดีให้กันที่ให้ผมเป็นผู้ท่าแบบเสปียงซ้อฮอดมือแรงให้ได้ยิ้มอยู่ตลอดอารมณ์ดีเด้
เมาเมาน้ำมัน
อืม
โอ้น้ำมัน
อืม ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือแม่ดวงนะครับผู้ที่ได้โชคแปดสามงวดที่แล้วตรงตรงไม่ต้องกลับ เออที่ไปที่มาเป็นจังไหนเดี๋ยวแอดที่ถามตอนก่อนที่ถามความฝันเล่า อ่า เมื่อนี้ก็ คือวันที่สิบสี่เหรอเด้
ครับสิบสี่แล้วมื้อนี้
เมื่อสิบห้า เออ
มื้อฮื้อก็เลขออกแล้วเด้
เมื่อฮื้อเลขออกเพราะฉะนั้นเมื่อนี้เฮากะมาติดตามแห้งใกล้เมื่อเท่าไรแห้งติดตามชั่วมือแห้งถามชั่วมือ แม่ดวงบอกว่าจิบิลี่อยู่ทางไหนเนาะซุ่มนี่มากกูคือนายเถอะเนาะว่าซั่น
มาถามตัวความฝันติ
ถามแต่ความฝันจักที่ให้ฝันยังกระดอว่าซั่นเอา
ว่าละ
อืมเนาะ เอาวันนี้สวัสดีครับแม่ดวงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะซี่สุคนค่ะ
เออนั่นเห็นบ่ อันวัดดีแล้วเลี้ยวบางทั้งมีดตายมีดสวกตายของซะ
ไปมีดละที่ ว่าละหาเบิ่งอยู่
โอ้ยดูว่าเกิดที่ตายมีดสวกตาเนาะ อืม เป็นจังไหนตั้งแต่เฮาได้เลขอ่าเก้าสี่กับแปดอ่าเก้าสามกับแปดสี่เนาะ
สามกับแปดสี่
ต่องวดเฮาเนาะ
จ้า
แล้วช็อตที่สองนี่มาฝันว่าเฒ่าพ่ออยู่บ้านเป็นหยังก่อน
เฒ่าพ่ออยู่บ้านฝันเกี่ยวเฒ่าพ่ออยู่บ้านว่าเรามานอนลงเฮี้ยงคางที่แรกนอนอยู่กับหลานสองคนแล้วก็มานอนเฮี้ยงคางแต่ว่าเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนเป็นเฮี้ยนหลังเก่าหลังตะกกตะเข้าพุ่นละ
ครับผม ครับ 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 อืม
แล้วก็เลย ว่าถ้าว่านี่ก็ ตีใส่เลขบ้านเลขบ้านมันเก้าสิบหกก็เอาลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้เลขบ้านเก้าสิบหก
จ้า
อ๋อไปตรงกันกับเลขอัน อาจารย์นั่นตัวนี่
อาจารย์ได้ล่ะ
เลขอาจารย์ อันนั้นไหม
โอ้อาจารย์อันนั้นน่ะนะ
แปดสองบ่
เออว่าอ่าผู้อ่าอาจารย์นี่ยังกับผู้ส่งผู้แบบสอง
อาจารย์สมหวัง
อาจารย์สมหวังเอ้ยลืมชื่ออาจารย์สมหวังอุกอังนี่
ครับ
แต่ว่าความฝันเมื่อก่อนแต่เพิ่นสิมาเฮ็ดพุ่นล่ะ
ครับผม
ความฝัน แต่ก่อนหน้าเพิ่นสิมาเฮ็ดพุ่นล่ะ
ครับผม
นี่ก็จากที่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วจากคุณมาที่ว่าจากที่มาสัมผัส ก็ฝันดีอยู่แต่ว่าหั้งก็มีแต่ผู้เอานั่นเอานี่มาให้ฝันว่าจะมีผู้ใด แนวนี่มาให้
ครับ อ่าหลังจากที่ได้เก้าสามมาก่อนเนาะได้เก้าสามกับแปดสี่มาก่อนไปหยิบจับลอตเตอรี่แล้วค่อยมาฝันเห็นพอพออยู่เฮียน
จ้า จ้า บ่ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเลขของพ่อเด้
โอ้ลอตเตอรี่นี่เป็นเลขของพอหลังจากฝันที่สองแล้วค่อยมาหยิบลอตเตอรี่
จ้า จ้า
อืม
ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเลขบ้านเอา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 
ครับผม
เอาเลขบ้านเลขที่เจ้าของลอตเตอรี่นั่นน่ะ
สรุปแล้วนะในณตอนนี้เนี่ยเลขแม่ดวงมีจักตัวอ่าคนมีโชค
ครับผม
เขียนไว้นะเขียนไว้นะ
แต่ละสมุดเท่าไหร่
เอาสมมติมาเขียนเพราะว่าเขาที่ได้เขียนให้ เอฟ ซี ได้ถูกต้องว่าตอนนี้ณตอนนี้เลขแม่ดวงมีตัวใดเนี่ย
เอาอันที่เขียนไว้เอาที่
เอาคันคันเท่าไรซะแท้มีมีตัวใดเนาะแม่ดวง
ก็มีแต่แค่เก้าสามจ้ะเก้าสามกับแปดสี่
เก้าสามกับแปดสี่
จ้ะ
แล้วมาฝันเคลื่อนที่สอง
กับเก้าหก จ้ะกับเก้าหก
เท่านั้น
จ้ะแต่ว่า
เลขสามตัว
เลขสามตัวบ่ได้เอาจ้ะเอาแต่ว่า
ว่าบ่แม่นหมายถึงมีสามคู่นะ
โอ้จ้ะมีสามคู่
ครับผม
จ้ะมีแค่เท่านั้นล่ะมีสามคู่เท่านั้นล่ะ
ครับผมมีกะ มีเก้าสาม
จ้ะแปดแปดสี่กับเก้าหก
กับแปดสี่ กับเก้าหกเนาะ
จ้ะ
สามตัวโคโล
จ้ะ
โอ้ บานนี้ซื้อลงทุนแล้วลงทุนตัวใดบันลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นี่เอาแต่แปดสี่ กับเก้าหก
แปดสี่กับเก้าหก
จ้ะ
แต่ว่าเก้าสามบ่ได้ซื้อ
เก้าสามบ่ได้ซื้อบ่ได้เอาไว้
ห่วยห่วยยาน ยานไปไว้ใจมันหลายดิ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้ล่ะฝันว่าผู้นั้นเอาของผู้นี้เอาของมาให้
ซื้อไว้อีก เอ้าซื้อซื้อเลขสองตัวแล้วนี่ฝันดีครับ
จ้ะ
มู้ยงวดนี้สิบ่แตกอีกซะบ่เหรอแต่ว่าเพิ่นถือต่อกันมันนี่หลายงวดเลยนี่เนาะแม่ดวงเนาะ
ก็จังว่าแม่นนั่น จ้าก็ พอได้เก็บได้เล่มนั่นน่ะแนวเจ้าของต้นทุนบ่หลายก็ได้พอได้
โอ้ครับผม
ซื้ออยากซื้อกินนี่ล่ะ
โอ
ผู้อั่น
้
เขาเจ้าหมานเขาเจ้าก็หมานอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
แนวเจ้าของก็ต้นทุนก็บ่หลาย
เอาจังซี่เนาะแม่ดวงเนาะ ตั้งแต่อ่าตั้งแต่เริ่มต้น เฮามาเริ่มต่อเกตปูนี่ให้ว่า ได้โชคมาตลอด
จ้า
เนาะ
จ้า
เริ่มเพชรปูมุจลินองค์ปูนะอนันตนาคราชนี่ให้ว่าถือว่าได้โชคได้ชัยมาตลอด
จ้าก็ได้ก็ได้มาตลอดอยู่
อู้ยจังไดเจ้ากับแบง เอฟ ซี เนี่ยเด้อ ว่าเพื่อนในส่วนเลขสามตัวมันใจตัวใดสุด
ถ้าเลขสามหลักนี่ก็มั่นใจก็เก้าหกเลขบ้านเจ้าของนั่นล่ะ
เลข มันใจเก้าหก
จ้าคือมัก
อายุพ่อเท่าไหร่ก่อนฮะ
อายุพ่อเพิ่นบ่ได้อันนี่ มีแต่ ไล่บ่เปลี่ยนเด้เอาบัตร
เราเกิดพศเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบัตรให้
นั่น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  เอฟ ซี บอกมาถามให้นะฟ้าฝันเห็นพ่อนี่พ่ออายุเท่าไหร่แล้วคนเกิดพศเท่าไหร่ว่าสั้น
ให้อยู่วัดเขามานำอยู่
บ่
เอาบ่ถิ่มจักเทียเด้
โอ้นั่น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 
บัตรพอบ่ถิ่มจักเทีย
เออเอาโอ้
ไปใส่ก็เอาเพิ่นไปนำ
โอ้ยก็ยังสั่นละเนาะปูมีพระคุณเนาะ พ่อนี่ไปใช้อย่าให้ติมให้ป้าเฮ็ดหยังบ่
ใช่ล่ะ
เฮาบ่พ่อสิลำบากก็บ่ลำบากดิ
เกิดวันที่ยี่สิบแปด
เออสิลำบากแน่แต่น้ำเกี่ยวเขากับดำหน้าเท่านั้น
เกิดวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมพศห้าศูนย์ สองสี่ห้าศูนย์
อันไหนก่อน
สองสี่ห้าศูนย์
แม่นบ่แม่นห้าศูนย์คือแม่นหยังนี่
ใส่เบิ่งด้วยคอยเบิ่งด้วย
บ่เห็นห่วงเออแปดศูนย์ติ
โอ้ยก็ว่าสันแน่ดอก
แม่นบ่ แปดศูนย์คือห้าศูนย์บ่เห็นห่วงเนาะ
ห้าศูนย์ว่าดิแม่ อืม
ก็สองสี่ไง
เออชื่อสกุลชื่อ อ่าโอ้นายสัว
จ้า
เพีย
เที่ยอม
เพียอม
จ้า
โอ้ อ่าเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสอง สี่แปดศูนย์เด้อพ่อพี่น้องครับ
โอ้สอง
แต่ว่าตอนนี้จักอายุจักปีละแอดกับบ่บวกลบคูณหารบ่ลงตัวแต่ว่าที่เนี่ยที่อยู่คือเก้าสิบหกครับ
จ้า
ไปตรงกับ อ่าเลข เอ้ยไปตรงกันครับเลขอ่า
ผู้แปดสอง
ผู้แปดศอกพอดี ที่เพิ่นส่งมือนั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่า อยู่ที่เนาะอยู่ที่เก้าสิบหกหมู่สิบสามมาตั้งแต่หมู่สิบสามสิบ่ออกหรอกก็คือว่าออกยากพวกเลขสิบสาม มักน้ำอยู่เก้าหกนี่ก็ได้ เออแต่ว่าอายุเท่าไหร่ก็คำนวณเอาเด้อพ่อพี่น้องครับเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าแปดศูนย์ครับพ่อพี่น้องครับเด้อ อ่าชัดเจนนะขอบคุณแม่ดวงหลายๆครับผม
ฝันฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยพุ่นเด้นี่
เอ้า
ฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยพุ่นเด้เฒ่าพร
ตั้งแต่ซื้อเลขมาอีกฝันอีกแล้ว
จ้าฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยพุ่นฝันว่าเห็นพอมา นั่งอยู่นำมา
สองสี่แปดศูนย์
นี่นำ
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วหลังจากที่ฝันขึ้นขึ้นแรกนี่ฝันเกี่ยวพ่อกับเฝ้าไปซื้อเลขเก้าหกไว้
จ้า จ้า
แล้วก็ได้เลขมาเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ขึ้นหลังมาหันมาฝันอีกเกี่ยวกับเพิ่นอีก
จ้ากับฝันเห็นจ้ากับฝันเห็นเพิ่นอีก
แมนแล้วสั่น แมนแล้วเฮาก็ได้เอา เอฟ ซี เตรียมขายเขาปลาล่ามครับพ่อพี่น้องครับงวดนี้
นั่นล่ะกะอันนี้กะหันหาบุญไผบุญมันเนาะ
เนาะวาสนาไผมันเนาะ
หาไผมัน
เนี่ยผมบอกจำจำอยู่นี่กับบ่ซื้อที่คนขันบ่มัก
แต่ว่ากะ กะอวยพรให้คณะ เอฟ ซี เฮาได้สุคนเด้อจ้า
ครับผม
สุขๆมันๆนำกัน
อืม
ภาวนาอธิษฐาน
ครับผม
ซอยคือกันนั่นละ
ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
จ้า
ปู่มุจลินเพิ่นสิซอยอยู่ดอกปู่อนันตนาคราชผู้ใดมีโอกาสได้เฮ็ดบุญแผ่นทองได้ต่อเกียรติพญานาคนำผู้นั้นสิมีโชคเด้
จ้า จ้า
ก็คือผู้พาโชคมากก็แม่นแม่ดวงนี่ละงวดนี้ก็ได้เนาะ
จ้า
อืม
ให้ได้โชคนำกันเด้อจ้าเด้อเอฟ
อ่าพ่อแม่ดวงอายุแปดสิบห้าปีเด้อ
ซีทั้งหลาย
ครับผมแต่ว่าผู้ฝันนี่จักแปดสิบห้าบ่
แปดสิบห้า
แม่น
โอ้โหเลขสวยงามมากมาบวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วเกิดพศแปดสิบปีนี้อายุแปดสิบห้าปี แม่นบ่ล่ะ
แม่นลบแล้ว
รวบแล้วแม่นบ่
เอ้ามันก็เข้ากับเลขปูแปดสองวันที่
แปดสิบสี่แปดสิบห้าบ่ทันเต็ม
เขา
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่กว่าๆกำลังสิเต็มเดือนหน้าก็เต็มแปดสิบห้า
โอ้เดือนหน้าที่เต็มแปดสิบห้า
ครับผม
เมื่อนั้นปูมาเทียมปูบอกจุดถูกกับบนแปดสิบ
แปดสิบห้า
แปดสิบ
ห้าดอก
ดอก
ห้าดอก
มันสิเนาะ
แม่น
แม่นปูมาเทียมน่ะปูแปดสองมาเทียมอาจารย์สมหวังบอกว่าจุดธูปแปดสิบห้าดอกเด้อว่าซั่น
อืม
เนี่ยมาเทียมแล้วแล้วมันบ่ล่ะหลังจากมาเทียมแล้วแล้วเพิ่นมาสิงอีกดิ
เอามาเทียมกับมาสิงบ่คือกันบ่
เจ้าผมว่าอยู่ตอนตอนเทียมเพิ่นบอกจุดธูปแปดสิบห้าดอกแต่ว่าตอนสิงเพิ่นบอกเป็นเลขเลย
แม่น
อืม
ตอนเทียมนั่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกให้จุดธูปแปดสิบห้าดอก
เออ เออบอกว่าไปจุดธูปเนี่ยแปดสิบห้าดอกแล้วก็ไปปักผลไม้แม่นบ่
จ้า
นั่นเห็นบ่
อ่าได้จุดหลายแต่ทูบพ่อพ่อบ่บัดนี้
เนี่ย
ทูบพ่อบ่ล่ะบัดนี้
เยอะแยะ
เพราะอะไรเนาะ
พอตัว
อยู่วัดกะคักเนาะจักอึดบ่ธูปเนาะ
แต่ว่าอันเด็กที่ฝันเกี่ยวพอเนี่ยเกี่ยวแต่ก่อนเพิ่นที่สิมาเทียมพุ่นละ
ครับผม
มันหักตรงกันกับของเพิ่นแต่คันบุญพาวาสนามีกะผู้ขาก็ขออธิษฐานให้ได้นำกันเด้อ
โอ้
เอฟ ซี สุคน
อืมโอ้สาธุ
ภาวนาปู่อยู่นี่ก็สุขใส่ให้เพิ่นเด้อปู่ให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง
โอ
มั้นแล้วมันทั่ว
ยครับผม นะเห็นบ่แม่ดวงเล่าเว้าได้ดีมากนี่คลิปนี้เว้าได้ดีมาก
คือว่าเราถึกติดอ่าสามงวดติดแล้วบ่
ว้ายสามงวดแล้วเนาะ
ก็ก็ได้อยู่ก็หังแค่พอได้ใช้
อืม
ครับ
พอได้ซื้ออยากซื้อกิน
ป๊
เราบ่ได้ซื้
ไป
าด
อหลายนี่เราถือบ่หลาย
เพราะว่าเจ้าของบ่ได้
ครับคุณแม่เราเป็น
มันบ่ได้
ปกติเรา
คนมีดวง
หลาย
บ่เป็นคนซื้อหลายเบิดงวดละสี่ห้าหมื่นนึงแหม
แม่มันบ่พอกระสอบเพิ่นได้ว่าหางบ่
อืม
จ้า
ได้หลายนะ
อืมอืมเพิ่นถือก็ถือบ่หลายดอกถือแสนเดียวนึงงวดบางนึงน่ะพอได้ใช้ว่าซั่น
พอได้ใส่เนาะ
จ้า
เว้าเหรียญซื่อเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเป็นเจ้าหนี้เราก็อย่าฟ้าวมาทวงเด้อผมเว้าเหรียญซื่อ
จ้าอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้สุผู้สุคนนะจ้าเด้อได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยวัดบ้านหนองตะไก้
ครับผม อืม
วัดป่า
ครับผมอ้าวจังไดก็
ผู้ขาก็ดีใจนำ
ครับผมให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันเนาะแม่ดวงเนาะ
จ้า
อืม
อ่าเว้าเรียนเว้าหัวก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อคำใดเว้าที่อ่าเว้าหลายเว้าหยังโพดก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อแม่ดวงเด้อเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันไป
จ้า จ้า
แต่ว่าบัดนี้ที่เด็ดมากกว่านั้นคือว่าอ่ามีคุณพ่อที่เปลี่ยนสร้างติดเกียรติพญานาคนี่แห้งฝันคักบัดนี้
แม่นอยู่นำกัน จ้าอยู่นำกัน
บู๊ยจะว่าข่อยว่าอยู่ข่อยย่างมาแห้งฝันคักบัด
เพิ่นยังฝันคัก
แล้วเพิ่นไปไสบัดนี้สร้างพญานาค
เพิ่น นั่นดิ
เพิ่นก็ลงทุนแล้วคือกันตัวเลขน่ะเออ
บ่
เข้าห้องน้ำแล้ว
ไป
อ่า
โอ้ไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
นั่นเด้
ไป
เออ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้นั่นบ่เสียที่ฟ้าๆนั่น
นั่นเด้จ้า
ไปสันเฮาหลุมมัน
แต่งเก็บรวยๆอยู่นั่นเด้
เออ ไปไปไปเอาจังปีโอ้ยขออนุญาตได้เด้อพ่อเอ้ยติดไปน้ำเว้าไปน้ำก็ได้ดอกเกศพญานาคมามามาพี่บัดนี้นะ
เอาเอาเอาบาดนี้
เอา ชีวิตเพิ่นเป็นสิริมงคลอยากให้เพิ่นได้โชคได้ชัยว่าซั่นเพิ่นก็พากันมาเฮ็ดบุญแผ่นทองกันหลายเด้แต่เฉพาะ หลายมือว่านนี่หลายเมื่อนี่ก็บ่หลายหลายปานใดดอกแต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆ
ครับ
อืมนี่เด้ เมื่อนี่ก็ห่วยแค่ร้อยผู้นี้ว่าบ่หลายก็ได้
เอาคือว่าหยอดทีละหลายๆแผ่น
บ่ได้
มันบ่หลม
อ๋อ
หาบัดนี้ก็มา ถามในส่วนของพ่อติดเกล็ดพญานาคนะครับให้ฉายาว่าพ่อติดเกล็ดวันต่อไป อ่ะมาตั้งปีมาถามเล่าบัดนี้สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
เออนั่นโอ้ยครับ คือได้ยินข่าวว่าฝันจังคักแน่เลยหลังจากลงทุนหยิบรถตะลงตะลี่มาแล้ว เนาะ
แม่นครับ
เออฝันดีครับพ่อที่ว่าความฝันสู่ลูกเต้าฟังเลยบ่เนาะนะครับผม ฟังสู่ เอฟ ซี เฮาฟังนี่ล่ะวะแบ่งบุญกันไปเฮา
แต่สิแม่น
สิได้เฮ็ดได้สร้าง
สิแม่นบ่แม่นดอก
เอ้าบ่เป็นหยังบ่แม่นก็บ่เป็นหยัง
ฝันว่าได้กิน แม่อยู่บ้านมาก้อยซีนสู้กินว่าซั่น
ฮะ
ก้อยเนื้อ
แม่อยู่บ้านมาก้อยเนื้อสู้กินแล้วก้อนบักใหญ่มา
โอ้
แล้วเอามาฝาก
ครับผม
เรามาฮอดเฮือนนั่นล่ะก็เลยว่าเอ้าคือจัง โยยไก่ให้กินแล้วเจ้า
เอาแม่นหยังเหรอของเพิ่นตกแล้วบ่
คือจังโยยไก่ให้กินแล้วเจ้าคือเอาซีนมาหยังอีกว่าซั่น
ครับผม
แล้วเพิ่นว่าเราอยากให้ได้อยากได้กินว่าซั่น
ครับ โอ้ให้ว่าให้ว่าหลังจากลงทุนแล้วก็เลยฝันว่า อ่าทอเมียเพิ่นเอาเนื้อเป็นก้อนเลยบ่ก้อนใหญ่บ่ครับผม
แม่น เนื้อก้อนใหญ่ส่ำขานี่ล่ะ
บู๊ย หลังจากอ่า ซื้อเลขแล้วนะที่
ครับ
เอ้า แล้วแต่เก่าเป็นจังซี่เคยฝันลักษณะนี้บ่เคยฝันได้อยู่กินเนื้อกินเสือกเอิกล่าจังซี่เคยฝันบ่ครับ
บ่
มีนี่เป็นงวดแรกที่ฝัน
แม่น
โอ้ยเงินแสนอยู่ในกำมือเฮาแล้ว
อยากมันออกตัวใดดอกว่าแต่ว่าซื้อไปแล้วล่ะใบหนึ่งก็ได้
คิดว่า โอ้ซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ
แม่น
ซื้อเลขใดบัดนี้ขอล่วงรู้ถึงเลขลับเจ้าเนี่ยบัดนี้
คือสามแปดตัวเดียวนี่แหละ
สามแปดตัวเดียว แล้วว่าฝันจังที่
ก็มาฝันจังซี่เลย
อืมได้นี่
เพราะว่ามันสิออกตัวเก่าอยู่บ่ถ้าแม่อยู่บ้านเก่าเพิ่นมามาหาปันนี่ตอนนี้เลขมันสิบอกตัวเก่าบอกก็เลยซื้อไว้
โอ้ ก็เลยซื้อสามแปด
ซื้อสามแปดบ่คือหมู่ดอก
เอาฟังบังเด้อครับพ่อพี่น้อง
บ่คือหมู่ดอก
เดี๋ยวนะคุณพ่ออันจังไหนก่อนครับที่ไปที่มาของเลขสามแปดว่าจังไหนก่อนนะ
สามแปดว่าแม่อยู่บ้านเก่าเพิ่นมาหา
แม่อยู่บ้านเก่า
ครับก่อนที่สิลงทุนน่ะเนาะ
แม่นบ่นั่นเออก่อนที่ลงทุน
ครับ
บาดที่นี่ก็ซื้อตัวนี้มาแล้วก็เลยเพิ่นบาดนี้มาฝันอีกเพิ่นซื้อซีนมาให้กินบาดนี้ว่าซั่น้นะ
โอ ฝันเกี่ยวเล่าสองเทือ
ฝันเกี่ยวละสองเที่ย
อืม ก็ถือว่าเข้าโค้งใกล้เคียงกัน
ครับ
กับแม่ดวงนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าแม่ดวงกับฝันเห็นพ่อสองเทือคือกันนี่
ครับ
หลังจากลงทุนแล้วกับฝันเห็นพ่ออีกดิ
ครับ
นั่นเห็นบ่
ก็เลยซื้อน่ะซื้อเลขไว้อันละ
ลักษณะฝันคล้ายๆกันครับ
ครับผม ซึ่งเลขก็ติด
สามแปดตัวเดียวละ
ติดติดแปดติดแปด
ติดแปด อ่าสามแปดแปดสามแม่นบ่แต่แม่ดวงแปดสี่เด้เออนั่นเห็นบ่
ครับกับแปดสี่ ครับ ใกล้ๆกัน
ครับผม
สี่กับแป
อืม เอากับพินิจพิจารณาครับผมกับว่าอยากรบกวนเวลาเพิ่นติดกิจพญานาคหลายนะครับก็คือที่ชัดเจนแล้วในส่วนความฝันก็ได้เนาะ
ครับครับ นั่นละก็ดีบ่ดีกับพิจารณาเอาละ
อืม ครับผมให้ว่าเพื่อนมั่นใจว่าน่าจะเป็นเลขตัวเก้าสามแปดแปดสาม
ครับ
เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับพี่น้องครับมีความเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นแล้วให้ใส่ วิจารณญาณในการรับชมใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อครับพี่น้องครับฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ในคลิปนี้ด้วยความฝันแม่ดวงและก็ความฝันคุณพ่อติดเกตพญานาคนี่แหละครับผมเอาจังไหนก็รบกวนคุณพ่อซ้ำนี้ครับขอบคุณพ่อหลายๆคัรับ
คร บ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
คร
ครับ
ผม
ับ